สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าทักษิณชี้ ประยุทธ์ อย่าริเทียบชัชชาติ เปรียบผลิตภัณฑ์ไม่ดี ปั่นยังไงก็ขายไม่ได้ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี หรือโทนี่วูดซัมกล่าวผ่าน Care Talk X Care Clubhouse ในหัวข้อ ผู้นำต้องทำงาน ไม่ใช่ผลาญแต่ภาษี ตอนหนึ่งกรณีที่พลเอกประยุทธ์ ระบุให้ทุกคนช่วยกันเข็นรถว่า มีคนพูดว่าจะให้เข็นเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขา หรือจะให้เข็นลงเหว แต่สรุปแล้วทัศนคติของท่านสำคัญมาก เพราะท่านน่ะไม่ได้มาจากประชาชน ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ท่านจึงมองประชาชนเป็นพลทหารอยู่ มีบางคนแนะนำให้ท่านเปลี่ยนชื่อเป็นพลเอกต่อเนื่อง ท่านจะอยู่ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ปัญหาก็คือถ้าท่านมีทัศนคติแบบเป็นผบ.ทบ.แบบเป็นผู้ปฏิวัติเข้ามา คิดว่ามีอำนาจ มโหฬาร ถ้าท่านยังทำแบบเดิม คิดแบบเดิมก็ไม่ต้องไปเสียเวลาจ้างใครมาประชาสัมพันธ์ แข่งกับชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเลย คุณชัชชาติน่ะใช้เงินศูนย์บาท ใช้ Facebook Live ทำงานให้ดูอย่างเดียว เปิดเผยข้อมูล สำหรับท่านน่ะ กรมประชาสัมพันธ์อุตส่าห์เอา พลโทสรรเสริญ แก้วกำเนิด ผอ.กรมประชาสัมพันธ์เข้ามาช่วย ใช้งบประมาณปีละ สองพัน กว่าล้านบาท ยังโฆษณาไม่ขึ้น เพราะสินค้าที่จะโฆษณาขึ้นอยู่กับตัวผลิตภัณฑ์ หากผลิตภัณฑ์ดี พูดนิดเดียว ก็ขายดี แต่ผลิตภัณฑ์ไม่ดี ปั่นเต็มที่ยังไงก็ขายไม่ได้ ยิ่งคนลองใช้แล้วไม่ดีน่ะ ยิ่งปากต่อปาก นี่คือหลักการ ดังนั้นท่านต้องเปลี่ยนทัศนคติใหม่ สมมุติว่าตัวเองมาจากประชาชน ต้องทำงานด้วยใจ ต้องรักประชาชน ท่านใช้เงินภาษีของประชาชน ต้องใช้ให้คุ้มค่า ไม่ใช่นึกอยู่ๆ อยากแจก แบบนี้ไม่มียุทธศาสตร์ แบบนี้เรียกว่าผลาญ ถ้าผลาญแบบนี้เท่าไหร่ก็หมด ความคืบหน้าเพื่อไทยฟาดรัฐบาล งบ พี อาร์ หลายพันล้าน เทียบชัชชาติไม่ได้ ทำไม่เป็นหรือไร้ผลงาน ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวอรุณีกาสยานนท์ รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีที่ นายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ให้สัมภาษณ์ว่า พูดคุยกับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกรณีการจัดการสายสื่อสารพร้อมระบุว่ารัฐบาลทำงานมาตลอดแต่ยอมรับว่าประชาสัมพันธ์สู้ชัชชาติไม่ได้ว่าสะท้อนแนวคิดการทำงานแบบ น้ำเต็มแก้วของนายชัยวุฒิและรัฐบาลชุดนี้ที่ชอบพูดเสมอว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมีผลงานมากมายแต่อ่อนด้อยการประชาสัมพันธ์ประชาชนจึงไม่ทราบ ปัญหาการบริหารที่ผ่านมาของรัฐบาลหากมองแค่การอ่อนประชาสัมพันธ์คงเป็นการมองปัญหาที่ปลายเหตุเพราะต้นเหตุแห่งปัญหาคือผลงานของรัฐบาลและรัฐมนตรีดิจิทัลนั้นหากมีผลงานที่ประชาชนจับต้องได้ ต่อให้ไม่ต้องทำการประชาสัมพันธ์ก็จะมีการพูดถึงปากต่อปากโดยประชาชนซึ่งเป็นการประชาสัมพันธ์ที่ยั่งยืนแต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์กลับใช้เงินภาษีของประชาชนประชาสัมพันธ์นโยบายของภาครัฐ ต่อปีนั้นไม่ต่ำกว่า สองพันสี่ร้อย ล้านบาทโดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นเฉพาะกรมประชาสัมพันธ์ได้งบประมาณ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท ปีงบประมาณ หกสิบหก ได้งบประมาณเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดสิบ ล้านบาทเป็น สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทยังไม่รวมการประชาสัมพันธ์ผลงานของรัฐบาลผ่านกระทรวงและหน่วยงานอื่นๆซึ่งประชาชนนั้นเจ้าของภาษีมีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถามว่าเป็นการใช้งบประมาณแผ่นดินคุ้มค่าหรือไม่ นางสาวอรุณีกล่าวต่ออีกว่าขณะที่ทีมงานถ่ายทอดสดผ่านทาง เฟซบุ๊ก เพื่อให้ประชาชนสามารถติดตามการทำงานของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครใช้ช่างภาพหนึ่งคนกับโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องเพียงเท่านั้น โดยโทรศัพท์มือถือรุ่นที่ใช้ราคาเฉลี่ย สองหมื่น บาทหากจะคำนวณเป็นเม็ดเงินต่อปีเมื่อรวมกับเงินเดือนแอดมินค่าโทรศัพท์และค่าเดินทางในการถ่ายทอดสดการลงพื้นที่ของผู้ว่ากรุงเทพคาดว่าไม่เกิน เจ็ดถึงแปด แสนบาทต่อปี ประสิทธิผลที่ได้แตกต่างกันอย่างลิบลับ แต่สิ่งที่ประชาชนเห็นคือการทุ่มเทในการแก้ไขปัญหา บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนอย่างจริงใจตรงไปตรงมาประสบความสำเร็จน่าจะเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนอยากได้รับจากรัฐบาลมากกว่าการได้เห็นเพียงแค่การประชาสัมพันธ์เพียงเท่านั้นอดสงสัยไม่ได้ว่า รัฐประชาสัมพันธ์ไม่เป็นหรือไม่มีผลงานให้ประชาสัมพันธ์กันแน่แทนที่รัฐมนตรีดิจิทัลและรัฐบาลจะเรียนรู้และแก้ไขปัญหาข้อบกพร่องของตนเองเรียนรู้จากความสำเร็จรวมทั้งรูปแบบการทำงานของผู้อื่นไม่ใช่การห่วงจัดอีเวนต์เน้นภาพส่งสื่อแล้วจบไป เพราะสิ่งที่ประชาชนต้องการคือคนที่จะลงมือทำงานอย่างจริงจังความคืบหน้าชัชชาติตอบปมชัยวุฒิชี้ผู้ว่า พี อาร์ เก่งชมรัฐบาลก็ทำงานเก่ง ที่ทำเนียบรัฐบาล คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้ให้สัมภาษณ์กรณีที่นายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ระบุรัฐบาลดำเนินการเรื่องการนำสายไฟลงดิน แต่ประชาสัมพันธ์ไม่เก่งเท่าคุณชัชชาติว่า ใช่ครับ รัฐบาลก็ทำงาน ไม่มีอะไรหรอก อย่าไปนั่นเลย ไม่ได้เป็นประเด็น รัฐบาลเองก็มีการเอาสายลงดินอยู่แล้ว เราก็เห็น ก็ทำงานควบคู่กันไปนะครับ ผมว่า เพราะฉะนั้นน่ะ ยิ่งทำงานเสริมกันก็ยิ่งดี ก็จะทำงานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น นอกจากนี้ นายสุชาติชมกลิ่น ยังได้ออกมาให้ข่าว สุชาติมั่นใจชัชชาติ fever ไม่สะเทือนพลังประชารัฐ บอกที่ชลบุรีผมก็ fever เหมือนกัน เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาที ที่พรรคพลังประชารัฐ นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ในฐานะผู้อำนวยการพรรคให้สัมภาษณ์ถึงกระแสชัชชาติ fever จะส่งผลสะเทือนถึงพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ ว่ากระแสดังกล่าวนั้น มองว่าเป็นบางพื้นที่ ถ้าเป็นในกรุงเทพมหานครก็คงต้องยอมรับ เพราะเขาทำพื้นที่ในกทมมาก่อน แต่ถ้าในจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นบ้านของตน ก็คิดว่าตนก็ fever หรือถ้าไปภาคอีสาน หรือไปจังหวัดตรัง ที่เป็นบ้านของนายชวนหลีกภัย ประธานสภาก็ต้อง fever กว่า ขึ้นอยู่กับว่าเป็นพื้นที่ของใคร เป็นที่ที่ชาวบ้านจับต้องได้ และทำมวลชน หรือมีประชาสัมพันธ์อยู่ในพื้นที่ที่นั้น มาก่อน ทั้งนี้ยอมรับว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแสดงวิสัยทัศน์ที่ชาญฉลาดอยู่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลาในอดีต เราก็เคยมีคนที่ fever แบบนี้หลายคน จึงขอให้ดูกันที่ผลลัพธ์จะดีกว่า ผู้สื่อข่าวถามว่ากระแสวิพากษ์วิจารณ์เปรียบเทียบการทำงานหนึ่งเดือนของผู้ว่ากรุงเทพกับการทำงานของผู้นำประเทศนั้นค่อนข้างมาก นายสุชาติกล่าวว่าถามว่าหนึ่งเดือนน่ะที่ผ่านมาชัชชาติทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน แต่ตลอดสามปีที่ผ่านมาผู้นำของเรานั้นทำอะไรบ้างต้องดูตรงนี้ ถ้าไม่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ใครจะเข้ามาควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ดีขนาดนี้ ต้องมองว่าพลเอกประยุทธ์ทำงานมามาก ทำงานมาหลายอย่างแก้ปัญหามาทุกมิติ ให้พูดทั้งวันก็พูดไม่หมด ฉะนั้นน่ะ ทุกกระทรวงทบวงกรมต้องออกมาเพื่อช่วยกันพูดถึงผลงานที่ได้ทำมาแล้ว เช่น ทำให้ส่งออกสูงสุดในรอบ สามสิบ ปี ขณะที่ประเทศอื่นน่ะเจ๊งกันหมด อย่างนี้น่ะทำไมไม่มาถามว่านายกทำได้อย่างไร ต้องบอกว่านายกเก่งมาก เก่งที่สุดในโลก ทำไมสื่อมวลชนน่ะไม่ถามอย่างนี้ การออกไปตรวจพื้นที่ ไม่ยาก แค่นั่งรถไปตรวจก็ได้ หรือออกไปกินข้าวกับเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยน่ะก็ไม่ยาก แต่ถามว่าทำอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอัน ขอให้กำลังใจ ให้แก้ปัญหารถไฟฟ้าสายสีเขียวให้ได้ก่อน และชื่นชมเรื่องที่เขากล้าตัดสินใจแก้ปัญหา ถือว่าเป็นคนที่เด็ดเดี่ยว และหากทำได้น่ะจะเป็นผลงานชิ้นโบแดง การเลือกผู้นำที่เป็นผู้ว่าหรือจะเลือกผู้นำของประเทศ เพราะผู้นำเป็นผู้คิดนโยบายแก้ปัญหาเฉพาะหน้า มองไปข้างหน้าไม่ได้เป็นผู้นำที่ประชาชนมองว่าทุ่มเทมาก ฝนตกน้ำท่วมลงไปเปิดท่อ มันไม่ใช่ ถ้าเป็นผมน่ะจะบอกว่าน้ำห้ามท่วม ขยะตัน จะให้เวลาภายในหนึ่งสัปดาห์ จากนั้นจะลงไปดูอย่างนี้เรียกว่าเป็นนโยบายที่ผู้นำจะต้องทำ จึงขอให้ทุกคนเปลี่ยนความคิด ย้ำว่าเราไม่ได้แต่ต้อง เพราะไปแตะนิดแตะหน่อยก็มีปัญหา แต่กำลังบอกว่าขอให้กำลังใจในการทำงาน นายสุชาติกล่าว